Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอกเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะอาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปนะคะ ให้กับชาวราศีเมษด้วยนั่นเองนะคะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์ขอเปิดไพ่ในอดีตนะคะ ว่าความรักในอดีตของคุณนั้นเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างนะ ไพ่ในอดีตใบแรกของชาวราศีเมษนะคะ The Sun ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ ได้มาเป็นใบแรกเลย 9 เหรียญ The Hermit 6 เหรียญ แล้วก็ต่อมาด้วย 6 ถ้วยนะคะ โอเค ไล่เรียงที่ไพ่ The Sun เลยนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้ในช่วงอดีตนั้นนะคะ ชาวราศีเมษนั้น อาจจะมีการเคยคบหาดูใจกับคนที่มีชื่อเสียงนะคะ หรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีชื่อเสียงหรือผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตา ค่อนข้างที่จะมีบารมีหรืออาจจะทำงานในแวดวงที่ผู้คนนั้นรู้จักหรือเป็นคนที่กว้างขวางก็ได้นะคะ สำหรับไพ่เดอะซันนี้นะคะ แต่เวลาอยู่กับแฟนจะเป็นคนที่ขี้อ้อนนะคะ เวลาออกสังคม นะคะ จะเป็นอีกบุคลิกหนึ่งอยู่กับแฟนจะขี้อ้อน จะเป็นคนเหมือนทำตัวเป็นเด็กนะคะ หรือเป็นคนที่ดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอก็ได้นะคะ จะเป็นชาวราศีเมษหรืออาจจะเป็นคนรักของชาวราศีเมษก็ได้ที่เป็นบุคลิกแบบนี้และไพ่ใบนี้นะ เหมาะสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับแวดวงออนไลน์นะคะ อาจจะเป็นยูทูบเบอร์ นะคะ อาจจะขายของออนไลน์นั่นนี่นู่นนั่นนะคะ เกี่ยวกับ network นะคะ ก็เป็นการทำงานได้ดีในโลกของโซเชียลในปัจจุบัน ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ ต่อมานะคะก็คือไพ่9เหรียญสำหรับไพ่ใบนี้นะ ชาวราศีเมษนั้นนะคะ คุณมีทุกอย่างนะ คุณมีพอที่จะมีกำลังทรัพย์กำลังเงินนะคะ หน้าที่การงานก็ พอที่จะพยุงตัวเองได้หรือก็มี พึงพอใจอ่ะคือคุณก็พึงพอใจในชิ้นงานแล้วก็ในงานของคุณที่ทำอยู่ดีกว่าไม่มีงานทำนะคะ แล้วมันยังขาดอีกเหรียญหนึ่งนะสำหรับไพ่9เหรียญก็คือเหรียญแห่งความรัก นะบางคนอาจจะทุ่มเทให้กับงานนะคะเวลาให้กับการทำงานการอยากเห็นตัวเองประสบความสำเร็จนั่นนี่นู่นนั่นจนไม่มีเวลานะคะให้กับความรัก หรือ แทบที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทุ่มเทกับอีกอย่างหนึ่งประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานแต่ในเรื่องของความรักคุณนั้น ไม่ประสบความสำเร็จนะคะคือมันไม่ได้ไปพร้อมกันนะคะในอดีตจะค่อนข้างที่จะประสบปัญหาแบบนี้นะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ และก็มีชาวราศีเมษบางคนนะคะที่มีการคบหาดูใจกับแฟนหรือคนรักในช่วงอดีตนะคะถึงแม้จะอยู่ด้วยการกินข้าวไปเที่ยวดูหนังทำกิจกรรมอะไรร่วมกันเยอะแยะมากมายแต่ คุณก็ยังรู้สึกว่ามันยังขาดอะไรไปอยู่ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้คือขาดความ เขาเรียกว่าตื่นเต้นนะคะคือขาดความแบบว่าบางทีนะ การที่เราทำอะไรซ้ำๆนะคะอาจจะอยู่ด้วยกันนะคะเลิกงานมากินข้าวทำอาหารนะคะไปเที่ยวดูหนังหรือทำอะไรซ้ำๆมันไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้น นะคะจึงทำให้ความรักนั้นจืดชืดแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ถูกเติมเต็ม 100% นั่นเองนะคะมีหลายคนที่รู้สึกแบบนี้สำหรับไพ่ใบนี้ด้วยนะคะ และนะคะมีชาวราศีเมษหลายคนเลยนะคะที่รู้สึกว่าฉันมีความสุขดีกับการที่ฉันอยู่คนเดียวขอแค่ฉันมีงานมั่นคง นะคะมีเงินเก็บนะคะแค่นี้ฉันก็มีความสุขแล้วฉันไม่จำเป็นต้องมีความรักนี่ชาวราศีเมษบางคนก็พูดแบบนี้นะในอดีตนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Hermit เป็นไพ่ประจำราศีกันย์มีชาวราศีเมษที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้นั่นเองนะ จากไพ่ใบนี้นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตนั้นจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงอยู่พอสมควรนะคะรักสันโดษ นะคะไม่ค่อยที่จะเข้าสังคมนะคะหรือไม่อยากเข้าสังคมนะคะอยากอยู่เงียบๆอยากอยู่ในที่สถานที่เงียบๆชอบเที่ยวในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะไม่ชอบความวุ่นวายนะคะไม่ชอบความที่เป็นในเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่บั้นปลายชีวิตนี่ คือวางแผนเอาไว้เลยนะชาวราศีเมษอยากไปใช้ชีวิตที่แบบว่า อยู่ในสถานที่สงบนะคะบางคนอาจจะไปทำไร่ทำนาปลูกต้นไม้ทำสวนผสมโคกหนองนาอะไรก็แล้วแต่นะคะคืออยากอยู่กับธรรมชาติให้ได้มากที่สุดบางคนนะคิดเอาไว้แล้วนะคะคือเป็นภาพตอนตัวเองเกษียณหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะจากไพ่ใบนี้ที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่6เหรียญนั่นเองไพ่ใบนี้นะคะบอกให้รู้ว่าในความรักหลายๆครั้งของชาวราศีเมษนะคะมีคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย หวังแค่ผลประโยชน์บางอย่างบางทีอาจจะหวังในหน้าที่การงานหรือตำแหน่งของคุณสามารถช่วยเหลือเขาได้นะคะถือว่าเป็นผลประโยชน์แก่เขาอะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์เพราะคุณอาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีแต่เป็นคนที่ใจอ่อนนะคะเป็นคนชอบทำบุญสุนทานแล้วก็เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นง่ายนะคะจึงเป็นคนที่โดนเอาเปรียบบ่อยอยู่พอสมควรนะในช่วงอดีตนะนี่ก็คือข้อเสียของชาวราศีเมษเลยนะคะ ในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันมีหลายครั้งที่คุณนะคะมีการคบหาดูใจกับใครก็ตามก็เพราะว่าด้วยความสงสารนะคะอาจจะด้วยความที่มีประโยชน์นะคะหรือมีผลประโยชน์ร่วมกันอะไรบางอย่างจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะจึงมีการคบหาดูใจกัน นะคะอาจารย์คิดว่าไพ่เหรียญไพ่นี้มันไม่ใช่รักแท้ มันเป็นความรักที่มี เงื่อนไขหรือว่ามีอะไรบางอย่างแฝงอยู่ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยนะ บางคนนะคะอาจจะมีการแบบว่าอาจจะมี ตัวจริงของคุณอยู่แล้วแต่เกิดเป็นรัก เรา 2-3 คนเกิดขึ้นเป็นรักสามเศร้านะคะก็เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคนที่มาทีหลังเขาอาจจะดีนะคะคนที่มาทีหลังเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ คุณก็ใจอ่อนนะคะคือเขาก็ดีกับคุณทุกอย่างนั่นนี่นู่นนั่นนะคะทำให้หวั่นไหวอยู่พอสมควรนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์หรือเงื่อนไขในการคบหากัน อย่างที่อาจารย์บอกก็มีเช่นเดียวกันนะ ต่อมานะคะก็คือไพ่6ถ้วยไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ใบสุดท้ายในไพ่อดีตของชาวราศีเมษนะคะ คือเป็นรักต่างวัยของชาวราศีเมษนะคะจะเคยคบหาดูใจกับคนที่อายุมากคุณมากๆหรือน้อยกว่าคุณมากๆไปเลยนะคะเป็นการคบหาดูใจกันที่แบบเข้าอกเข้าใจกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะคะเป็นความรักที่แบบอบอุ่นในหัวใจอ่ะ อาจารย์คิดว่านะในความรักครั้งนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นคนที่ช่างอบอุ่นมากๆนะคะถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายอบอุ่นถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงบุคลิกอบอุ่นอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วบางทีนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนถึงแม้จะมีช่องว่างในเรื่องของอายุแต่มันไม่ได้เป็นอุปสรรคในความรักของคุณทั้งสองคนเลยนะคะคุณมองข้ามในจุดนี้ไปนะคะเพราะคุณคิดว่าอายุมันเป็นแค่ตัวเลขเท่านั้นการที่คนสองคนจะรักกันคือความรักความเข้าใจกันนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตนะคะของชาวราศีเมษนั่นเองนะคะส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินราศีกันแล้วก็ราศีธาตุน้ำด้วยนะคะ ต่อมาอาจารย์ขอดูไพ่ในปัจจุบันนะ ให้กับชาวราศีเมษนะ ไพ่ในปัจจุบันใบแรกนะคะ7ไม้ The Sun 6ดาบ ต่อมาด้วย1เหรียญและก็ The Chariot นะคะ โอเคมาดูที่ไพ่ใบแรกนะเปรียบเสมือนเป็นไพ่ตัวตน ของชาวราศีเมษเลยในช่วงปัจจุบันนะคะก็คือไพ่7ไม้นั่นเองในช่วงนี้นะในความคิด ของชาวราศีเมษนั้นค่อนข้างที่จะสับสนแล้วก็เป็นคนที่คิดมากอยู่พอสมควรนะเขาเรียกว่าอาการของคนที่ย้ำคิดย้ำทำนะคะในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าในอดีตคุณทำอะไรผิดไปคุณก็จะมาย้ำคิดย้ำทำกับตัวเองหรือว่า เป็นความผิดของฉันหรือเปล่านั่นนี่นู่นนั่นหรือเขาทิ้งคุณไปคุณก็จะมาย้ำคิดย้ำทำว่าทำไมเขาถึงทิ้งฉันไปนั่นนี่นู่นนั่นนะคะฟูมไฟค่อนข้างที่จะย้ำคิดย้ำทำและมีบางคนนะคะที่รู้สึกไม่ปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะคิดมากนะคะ ถ้า ในกรณีของชาวราศีเมษที่แต่งงานมีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วก็จะประมาณว่ายังคงรักษา สถานะของตัวเองหรือรักษาตำแหน่ง ของตัวเองอยู่สมมุติว่าคุณอยู่ในทะเบียนสมรสที่เป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายคุณก็ยังกอดทะเบียนสมรสเอาไว้อยู่นะคะรักษาตำแหน่งของตัวเองเอาไว้อยู่ถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันบ้างหรือมีเรื่องอะไรไม่เข้าใจกันบ้างหนึ่งเลยนะคะคือชาวราศีเมษต้องการรักษาสถานภาพทางครอบครัว อยากจะให้ลูกนะคะมีครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะอยากจะให้ลูกนั้นมีทั้งพ่อทั้งแม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือบางทีคุณอาจจะสู้หรือรักษาผลประโยชน์อะไรบางอย่าง ให้กับลูกของคุณอยู่นะคะหรือทวงความยุติธรรมอะไรบางอย่างนะคะให้ลูกของคุณก็ได้นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอดทนเข้มแข็งอยู่พอสมควรเลยสำหรับไพ่ใบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายเป็นคนที่สู้คนด้วยนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เดอะซันไพ่ใบนี้ก็ขึ้นมาอีกแล้วจากในอดีตก็ได้ไพ่ใบนี้นะคะ นั่นหมายความว่าในช่วงปัจจุบันนะอาจารย์คิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงอย่างแน่นอน นะคะ หรือเป็นผู้คนที่แบบรู้จักมากหน้าหลายตาเป็นคนที่กว้างขวาง นะคะหรือเขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับ ออนไลน์นะคะเริ่มที่จะมีผู้คนรู้จักหรืออาจจะทำงานขายของออนไลน์อะไรประมาณนี้นะคะค่อนข้างที่จะ มีชื่อเสียงแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตาหรือเริ่มที่จะมีลูกค้า ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วแต่เวลาอยู่กับแฟนเนี่ยจะทำตัวเป็นเด็กนะคะเป็นคนที่อ้อนนะคะแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกอะไรมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเองสูงอะเวลาอยู่กับแฟนนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ดูแบบหน้าเด็ก ก็ได้นะคะอายุอาจจะเยอะแล้วแต่หน้ายังเด็กอยู่เลยอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักครั้งนี้นะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่6ดาบ สำหรับชาวราศีเมษแล้วนะคะที่ลงเรือลำเดียวกันนะคะกับคน อาจจะเป็นสามีหรือภรรยากันหรืออาจจะมีลูกด้วยกันแล้วนะคะในกรณีที่เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะ รู้สึกว่า มีปัญหาเกิดขึ้นนะในเรื่องของอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายนะคะค่าใช้จ่ายในโรงเรียนลูกค่าใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตประจำวันนั่นนี่นู่นนั่นนะคะแต่คุณสองคนนั้น คิดซะว่าลงเรือลำเดียวกันแล้วนะปัญหาจะเล็กใหญ่แค่ไหนคุณสองคนจะต้องฟันฝ่ามันไปด้วยกัน นะคะคุณคิดแบบนี้ตลอดเลยนะคะ และมีบางคนนะคะที่จะต้องจากบ้านจากครอบครัวนะคะจากสามีหรือจากภรรยาไปนะคะจากลูกไปเพื่อที่จะไปทำงานต่างประเทศทำงานต่างจังหวัดทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะคะเพื่อที่จะ มีเงินนะคะมาจุนเจือครอบครัว ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้นะคะค่อนข้างที่จะสู้ชีวิตอยู่ระดับหนึ่งเนาะ ต่อมานะคะก็คือไพ่หนึ่งเหรียญนั่นเองนะ ไพ่ใบนี้นะในช่วงปัจจุบันของชาวราศีเมษเองนั้นนะคะในเรื่องการเงินนั้นไม่ต้อง ลำบากอะไรมากมายนะคุณมีความโชคดีในเรื่องการเงินนะถึงแม้ว่าอาจารย์จะอ่านในเรื่องความรักก็ตาม คุณอาจจะมีเกณฑ์ว่าจะได้รับเงินก้อนนะคะในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยนะคะบางคนอาจจะชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงลาภลอยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมีเกณฑ์ที่จะโชคดีด้วยนะคะและมีบางคนที่จะได้รับของขวัญที่ถูกใจจากคนรักของคุณก็ได้นะคะอาจจะเป็นเพชรก็เพชรแท้เป็นทองก็ทองแท้หรืออาจจะเป็นเงินหรือเป็นของที่มีมูลค่า ก็ได้เช่นเดียวกันในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยเนาะ นะอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้นะคะอาจจะเป็นชาวราศีเมษรับมาหรือให้เขาไปอะไรก็แล้วแต่ ต่อมานะคะก็คือไพ่เดอะชาริออต สำหรับไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ประจำราศีกรกฎนะคะมีชาวราศีเมษที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกรกฎอยู่ จากตัวไพ่ใบนี้ที่อาจารย์มองเห็นนะคะเป็นชาวต่างชาติ นั่นหมายความว่าชาวราศีเมษนะคะในช่วงปัจจุบันมีคนติดต่อสื่อสารหรือ อยู่ในเว็บเดทนะคะอยู่ในการแชทการคุยติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติอยู่ในตอนนี้นะคะมีการคุยกันอยู่ก็ได้นะคะหรือบางคนฝันนะคะอยากไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศ อยากจะมีแฟนนะคะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็มีนะคะและมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าคุณนั้นจะมีโอกาสได้เดินทางไปประเทศของเขาไปเยี่ยมเยียนเขาหรืออาจจะไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศเลยก็ได้นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะ หรืออีกกรณีหนึ่งคือเขาจะเดินทางมาหาคุณในประเทศของคุณ มาเยี่ยมเยียนคุณหรือเจอกันเป็นครั้งแรกนั่นนี่นู่นนั่นอะไรก็ว่ากันไปนะคะถือว่าเป็นไพ่ที่มีสัญญาณที่ดีสำหรับคนที่ อยากจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะคะหรือมีการคุยหรือดูกันอยู่ โอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันนะคะของชาวราศีเมษนั่นเองนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟนะคะธาตุลมธาตุดินราศีกรกฎนะ ต่อมานะคะอาจารย์จะขอดูไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ก็คือเดือนสิงหาคมนี้นั่นเองนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะ อัศวินถือดาบนะคะ The Hangman 9 เหรียญ 6 ดาบขึ้นอีกแล้วอ่ะแล้วก็ไพ่เดอะมูนนะคะ โอเคมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลยเปรียบเสมือนเป็นตัวตนของคุณนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะหรือว่าในอนาคตอันใกล้ อัศวินถือดาบนะคะการที่คุณไม่ย่อท้อต่อสิ่งใดๆก็ตามนะคะไม่ว่าปัญหาจะเล็กใหญ่แค่ไหนหรือการที่จะเข้าหา หรือใครสักคนจะเข้าหาคุณแบบกระทันหันเลย นะคะคือเขาจะประกาศตัวเลยว่าเขาจะจีบคุณหรือเขาชอบคุณแล้วเขาพยายามที่จะทำดีหรือเขาพยายามที่จะ เอาชนะใจของคุณให้ได้หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่จะไปเอาชนะใจใครหรือจะเข้าไปจีบใครนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะและอีกกรณีหนึ่งก็คือกลุ่มคนที่เป็นพ่อแง่แม่งอน อาจจะมีการงอนกันอยู่นะคะหรือบางคนพยายามที่จะตามง้ออยู่นะคะ ก็จะเป็นการที่แบบว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะตามง้อหรืออาจจะมีการติดต่อทักมาหาอีกฝ่ายหนึ่งแบบกระทันหัน ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่ The Hangman สำหรับไพ่ใบนี้นะก็เป็นไพ่ที่ดูเหมือนสบายๆใช่ไหมเป็น Hangman นะคะเหมือนเชือกผูกขาเขาเอาไว้แล้วก็ แขวนตัวลงอะไรประมาณนี้ดูเหมือนเขาสบายๆนะคะเป็นความรักที่เสียสละ นะคะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในครั้งนี้นะคะจะเป็นชาวราศีเมษหรืออาจจะเป็นคนรักของชาวราศีเมษก็ได้นะคะที่บอกว่าเสียสละนะคะเพราะว่าไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะนอกใจไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำให้เสียใจ กี่ครั้งกี่ครั้งก็แล้วแต่นะคะคือก็ยังรู้สึกว่าฉันสบายสบายดีอยู่ฉันก็ให้อภัยเขาได้ฉันก็ให้โอกาสเขาอีกได้นะคะเพื่อที่ยังรักษาสถานภาพความรักของเราทั้งสองคนเอาไว้อยู่ นะคะมันเป็นความรักที่แบบ ยังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตอยู่นะคะถึงแม้ว่าบางทีนะตัวเองนะจะเสียใจหรือจะผิดหวังกับเขาซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ยังรู้สึกแบบยังอยากมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตนะคะคือการตัดใจจากใครสักคนหนึ่งมันยากนะ เหมือนการเอาไปผูกใจไว้กับใครสักคนหนึ่งถ้าเขาเดินจากฉันไป ฉันก็เหมือนไม่มีอะไรเลยนะไม่เหลืออะไรเลยอะไรประมาณนี้นะคะ จึงนะคะมีการเสียสละหรือเขาทำผิดกี่ครั้งฉันก็จะให้อภัยนะคะ รวมไปถึงคนที่แต่งงานมีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วนะคะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วค่อนข้างที่จะมีเรื่องหนี้สินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอาจจะไปกู้หนี้ยืมสินในเรื่องของการมาใช้จ่ายภายในครอบครัวหรือเอามาใช้จ่ายภายในการศึกษาของลูกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะในช่วงนี้ก็จะ เป็นแบบนี้นะต่อมานะคะก็คือไพ่9เหรียญ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีเงินเก็บนะ มีเงินเก็บอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของคุณเองนั่นนี่นู่นนั่นนะคะเป็นคนที่เห็นคุณค่าของเงิน นะคะจนบางทีนะคุณทำงานเก่งทำงานดีประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน นะคะจนลืมคิดนะคะในเรื่องของความรักจนเวลาล่วงเลยมาเป็นสักระยะเวลาหนึ่งนะคะจึงรู้สึกว่าเอ๊ะ ฉันก็เหงาเป็นเหมือนกันนะฉันก็อยากมีใครสักคนหนึ่งที่รักฉันจริงนะคะคือคุณอยากจะพิสูจน์นะคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณว่าเขานั้นรักที่ตัวตนของคุณหรือรักแค่ทรัพย์สินเงินทองหรือตำแหน่งหน้าที่การงานที่คุณมี นะคะแค่นั้นเองนะคะที่จะเขาคนนั้นที่จะพิสูจน์นะคะที่จะเอาชนะใจนะคะชาวราศีเมษ ต่อมานะคะก็คือไพ่6ดาบ ไพ่ใบนี้ขึ้นอีกแล้วนะคะนั่นหมายความว่า คุณจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะคะในการเดินทางช่วง เดือนสิงหาคมนี้นะคะอุปสรรคในการเดินทางอาจจะมีรถเสียบ้างนะคะรถติดหรืออาจจะมีเรื่องหงุดหงิดในการเดินทางนะคะไม่ค่อยที่จะราบรื่นนะคะนะเขาเรียกว่ามีปัญหาในเรื่องการเดินทางนิดนึงนะคะ และบางคนก็มีการ แยกย้ายกันไปทำงานแยกย้ายในที่นี้หมายความว่าอาจจะแยกกับแฟนหรือสามีกับภรรยานะคะไปทำงานคนละที่ทำงานต่างจังหวัดกันต่างอำเภอ หรือต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะคะ นะคะแล้วก็แยกย้ายกันไปแล้วก็ไปทำงานในส่วนของตัวเองนะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่เดอะมูนไพ่เดอะมูนใบนี้นะคะเป็นไพ่ใบสุดท้ายในช่วงเดือน สิงหาคมนะของชาวราศีเมษด้วยนะคะนั่นหมายความว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นจะต้องมีความลับนะต่อคนรักของตัวเองอย่างแน่นอนนะคะอาจจะบอกไม่หมดหรืออาจจะบอกไปแล้วกลัวคนรักของตัวเองไม่สบายใจนั่นนี่นู่นนั่นนะคะกลัวเขาจะคิดมากจึงเก็บความลับนั้นเอาไว้กับตัวเองนะคะหรือในช่วงนี้คุณจะคบกับใครก็ตามเขาไม่กล้าเปิดตัวคุณกับเพื่อนเขาไม่กล้าเปิดตัวคุณกับ ครอบครัวเขาหรือใครก็ตามคุณสันนิษฐานได้เลยว่าคุณนั้นจะเป็นคนในความลับของเขา เขาอาจจะมีตัวจริงของเขาอยู่แล้วก็ได้ นะคะการที่ธรรมชาติของมนุษย์เราเลยถ้าเรารักใครสักคนเราก็อยากจะแนะนำนะให้กับเพื่อนให้กับครอบครัวเราได้รู้จักนะคะถ้าเกิดว่าเขาปกปิดคุณไว้หรือมีตัวตนแค่เราสองคนรู้อันนี้ก็สันนิษฐานได้แล้วนะคะโอเคนี่คือไพ่ของชาวราศีเมษนะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมนะคะธาตุดิน นะซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ต่อมานะก็จะสรุปไพ่นะคะให้กับชาวราศีเมษก็แล้วกันนะ สี่เหรียญ 8ไม้แล้วก็9ไม้นะคะสำหรับไพ่สี่เหรียญเป็นความรักที่กักความสัมพันธ์เอาไว้นะคะคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้คบหรือเลือกหรือมีตัวเลือกในชีวิตของเขาเยอะแยะมากมายคือมันไม่ได้เป็นเรา 2-3 คนแล้วมันเป็นความรักที่มีหลายคนแล้ว นะคะคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีตัวเลือกมีคนคุยมีอะไรเยอะแยะมากมายแต่ก็ยังกักคุณเอาไว้อยู่ นะคะคุณจะไปมีแฟนใหม่เหรอคุณจะออกไปจากชีวิตเขาเหรอไม่เขาไม่ให้คุณออกไปได้ง่ายๆนะคะเขาเรียกว่าเป็นคนหวงของ นะคะแล้วก็เป็นคนที่กักความสัมพันธ์คนแบบนี้เรียกว่าเห็นแก่ตัวนะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่8ไม้ไพ่8ไม้มีการเกิดขึ้นอย่างกระทันหันในเรื่องของความสัมพันธ์ อาจจะมีเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ด้วยนะคะยังไงก็ระมัดระวังด้วยนะคะบางทีอาจจะกลายเป็นเรื่องที่ดีก็ดีเลยบางทีอาจจะกลายเป็นเรื่องที่ไม่ดีเข้ามาอย่างกระทันหันยังไงคุณก็ควรที่จะตั้งตัวตั้งใจตั้งมือตั้งรับไว้จะดีที่สุดนะคะไม่ว่าจะดีหรือร้ายนะ ต่อมานะคะก็คือไพ่9ไม้ ไพ่ใบนี้ในความรักความสัมพันธ์หลายครั้งคุณต้องใช้ความอดทนหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นใช้ความอดทนในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆบางคนอาจจะอดทนเพื่อลูกเพื่อคนในครอบครัวนะคะเป็นครอบครัวเดียวกันหรือบางคนอดทนคบกันกับเขาเพราะเขายังดีอยู่นะคะบางทีเขาอาจจะอารมณ์เสียหรือหงุดหงิดอะไรเงี้ยหรือมีเรื่องไม่เข้าใจกันทะเลาะกัน เลิกกันสักพักแล้วก็กลับมาคบกันอีกนะคะเป็นค่อนข้างที่เป็นความรักที่ มีความอดทนสูงหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นยังอดทนอยู่กับความรักครั้งนี้นะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีเมษนะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก็พอนะคะ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ